สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับผลงานเมื่อคืนนะฮะก็ต้องบอกได้เลยว่าโอ้โหมาเต็มคาราเบลนะครับผมหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะกับเชลซีนะก็ถล่มเชลซีไปสี่ต่อหนึ่งนะคือสู้ไม่ได้เลยก็ว่าได้นะสำหรับเชลซีนะก็ การันตีนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็ใครนะเพื่อนๆไหนที่อยากได้แนวทางฟุตบอลนะที่มากกว่าหน้าช่อง TikTok ที่มากกว่าหน้าไลฟ์สดนะผมทางเข้าอยู่ใต้ใต้โปรไฟล์เลยนะ อ่าวันนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปที่ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นทางด้านอ่า วิเซล่านะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะเต็ง เต็งลีกอ่าของโปรตุเกสนั่นเองนะฮะ ก็ head to head ของทั้งคู่นะครับ ที่พบกันมาเนี่ยห้าเกมหลังสุดเนี่ย เป็นทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยชนะรวดเลยนะครับผมอ่าวิเซล่าเนี่ยยังไม่เคยเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผม ส่วนฟอร์มในบ้านนะของอ่าวิเซล่านะเจ้าบ้านครับก็ ห้าเกมหลังสุดนะก็แพ้ไป สี่ เสมอ หนึ่ง นะถือว่าโอ้ฟอร์มย่ำแย่นะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะผมอยู่กลางตารางเลยไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะ ส่วนทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนนะตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่ นะครับของตารางนะครับ ก็ฟอร์มในลีกเนี่ยของพวกเขานะ โอ้โหต้องบอกได้เลยว่า จะสิบนัดนะยังไม่แพ้ใครเลยนะผมก็ห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสี่เสมอหนึ่งนะล่าสุดเสมอเบนฟิก้ามาสองประตูต่อสองนะก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเทียบชั้นกันแล้วหลายๆอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนดูดีกว่าเยอะพอสมควรนะ สื่อต่างประเทศเลยเปิดมาให้ทีมเยือนเนี่ยสปอร์ติ้งเนี่ยเป็นต่ออยู่หนึ่งช่วงตัวนะครับหนึ่งช่วงตัวเลยทีเดียวนะก็ หลาย ๆ อย่างนะองค์ประกอบนะทุก ๆ มุมเลยสปอร์ติ้งลิสบอนดูดีกว่าแน่นอนนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะ ก็ไว้ใจทางด้านทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วกันนะฮะก็จะออกมาในรูปแบบแมนยูกับเชลซีแบบแบบเมื่อคืนนี้แน่นอนนะผม อันดับที่ สี่ กับกลางตารางนะฮะก็โอ้โห ดูต่างชั้นกันเยอะมากๆนะดูจากฟอร์มดูจากศักยภาพของนักเตะด้วยนะครับผม ก็น่าจะยันไม่ไหวสำหรับวิเซล่านะครับ ก็ สปอร์ติ้งลิสบอน มาชัวร์ครับผม